สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 31 ธันวาคม คุณได้ Eight of Swords กลับหัว ส่วนเขาได้เด็กถือดาบนะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณกันย์ที่มีคู่นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจให้ดีนะคะ ต้องเด็ดขาดนะ ไม่ตัดสินใจไปตามอารมณ์นะคะ ต้องนิ่งนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะอย่าพูดจาอะไรที่แบบว่าพูดไปไม่ได้คิดอย่างเงี้ยอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจคนรักได้นะคะ คุณนะอาจจะหงุดหงิดง่ายแล้วกันนะ ส่วนแฟนเนี่ยได้เด็กถือดาบ วันนี้เขามองโลกเป็นด้านบวกนะคะ positive นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงของสิ้นปีแบบนี้นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตนั้นดีขึ้นนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขาไม่ได้คิดว่ามีปัญหาอะไรระหว่างคุณสองคนนะ ถ้าเคยทะเลาะกันน่าจะเคลียร์กันไปแล้วนะคะ เนี่ยได้พลังงาน healing family issue ด้วย เมย์มองว่าน่าจะมีการเคลียร์ใจตกลงใจกันแล้วนะ ก่อนหน้านี้ แล้วก็แฟนเนี่ยช่วงนี้ก็คิดบวกนะคะ กับคุณด้วยนะคะ improving health ก็หมายถึงการดูแลสุขภาพด้วย อย่าเครียดมากจนเกินไป เมย์มองว่า Eight of Swords ที่กลับหัวของคุณเนี่ยน่าจะหมายถึงเรื่องของการงานค่ะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลบางอย่างนะ หรือไม่ก็อาจจะวางแผนทำอะไรใหม่ๆนั่นแหละ ก็อย่าไป pressure ตัวเองมากนักนะคะ เดี๋ยวจะเครียดได้ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ คนโสดสนิทวันนี้นะคะไม่แนะนำให้หาคู่หรือว่ารีบสละโสด เพราะว่าคนที่เข้ามายังเป็นเด็กถือดาบแปลว่ายังหว่านเสน่ห์อยู่นะคะ ยังเป็นคนที่ยังไม่อยากลงหลักปักฐาน ดังนั้นเนี่ยตัวคุณกันย์ก็ไม่ชอบความสัมพันธ์ลักษณะนี้อยู่แล้ว ดังนั้นก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ การเดทกับคนที่เขายังไม่อยากจะจริงจังนะคะ